สวัสดีครับพี่น้องยามเช้าๆเนาะวันนี้นะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ นะครับ วันนี้ วันที่สิบสาม สิงหาคมนะครับปีหกสี่ วันนี้มาถ่าย งัวหน่อยเบิ่งเนาะครับเนาะ งัวหน่อยนะครับ อ่าบ่แม่นแม่นี่เนาะแม่นี่กำลังสิออกนะครับ นี่แม่ที่ออกคือแม่นี่ครับผมนะครับ นี่ครับแม่ใหญ่ตัวนี้เนาะนะครับ ออกมาแล้วลูกเขานะครับ อ่าบ่แม่นตัวนี้เด้ ตัวหนึ่งหัวหน้าอยู่ฟังคุณครับ ออกเมื่อคืนนี่ครับผมนะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ให้เบิ่งอีหล่ะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งลูกเนี่ย ให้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 บ่แม่นี่ นะครับออกมาแล้วโอ้ย น้องงัวบ่ครัวกันกินเนาะพี่น้องเลยนะครับ ออกมากับแบ่งพี่แบ่งน้องไปโอ้ นะครับ นี่แต่ผู้อยากนะครับอ่ะว่าเป็นหยังนะครับ แบ่งกันไปนี่ครับ งัวหน่อยอืม แม่นี่สิให้ได้แม่นี่ หวง ลูกก็คือกัน โตแดงคือกัน <laughs> งัวก็หลงแม่หลงแม่หลงลูกกันพี่น้องเอ้ยนะครับให้เบิ่งได้เอามา เอามานะพี่เอ้ยเอามานะพี่นะพี่ ได้พี่น้องคนเบิ่งเนี่ยนี่นี่ลูกโอ้ตัวนี้งามนะครับ ลูกงาม เสียดายได้เป็นตัวเถิกพี่น้องเอ้ยตัวผู้นะครับ บ่ค่อยหมานปานใด นะครับ อืม งามตัวนี้นะ ตัวนั้นกับผู้คือกันพี่น้อง โอ้ เอาสำนี้ก็พี่น้องคลิปยาวเกินไปนะครับจังได๋สิถ่ายเบิ่งใหม่เนาะ สวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งเบิ่งแง่งเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ